สามชั้นผัดตะไคร้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วัตถุดิบเรามีหมูสามชั้น พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ซอย อ่าพริกซอย ใบมะกรูดกะเพรา สามชั้นผัดตะไคร้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จะเฮ็ดแบบอาหารไทยๆพี่น้อง น้ำมันลงไป พี่น้องเอ้ย น้ำมันลงไป พริกแกงลงพี่น้องเอ้ย ผัดพริกแกงให้หอมเลยพี่น้องเอ้ย ผัดพริกแกงให้หอม สามชั้นลง พี่น้องเอ้ย สามชั้นลง หอมๆเลยพี่น้องเลยโอ้ พริกแกงหอมมากเลยพี่น้องเลยวันนี้ อืมอืม ปรุงเลยพี่น้องเลยทีนี้ ปรุงเลย ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ฝาเขียวพี่น้องฝาเขียวสักหน่อย น้ำมันหอยสักหน่อยพี่น้อง ซีอิ๊วดำหวานพี่น้อง สักหน่อย น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง น้องหมูกับ พริกซอยใบมะกรูดตะไคร้ กะเพราพี่น้องเอา สามชั้นผัดตะไคร้พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องกันมื้อนี้ อืม อืม น่าทานไหมจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆพี่น้องเลย มื้อนี้ แซ่บๆพี่น้องเลย ตักเสิร์ฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยพรอันใดที่ประเสริฐกลับไปหาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ จะเก็บอย่าจนลำลำเลือกันทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ได้เมนูอ่าสามชาผัดตะไคร้พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ถั่วมะแอมพี่น้องสลัด กาดขาวพี่น้อง ตามด้วยข้าวเหนียวพี่น้องเลยข้าวเหนียว วันนี้เอาข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวแซ่บๆเลย ลองกินกับอันผักกับอันผัด ตะไคร้ดูดูสามชาติผัดตะไคร้ดูพี่น้องมันจะแซ่บบ่ คำแรกแห่งมันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน อืม โอ้ แซ่บอยู่พี่น้องเลย คะแนนอยู่คะแนนอยู่พี่น้องแซ่บๆโอ้ โอ้ อาหารไทยพี่น้องวันนี้ แซ่บๆเลยวันนี้ อืม ถ้าเป็นข้าวสวยนี่ราดข้าวสวยอย่างแซ่บเลยเป็ดพี่น้องเอ้ย เออพี่น้อง ตัวจัด อืม โอ้ นุ่มในปากเลยพี่น้องเลย โอ้ ตรวจจัดเลยพี่น้องเลยแซ่บ อืม โอ้นานๆได้กินพี่น้องเลย นานๆได้กินก็แซ่บเพื่อกันนะพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆ อืม เขาก็แต่งดีพี่น้อง อืม อืม ลองทำอย่างพี่อ้วนดูเด้อพี่น้องเด้อ แต่เครื่องแบบพี่อ้วนนี่แหละ ซอยสามชั้นดีๆพี่น้องเนื้อติ้นมันเนี่ย เยี่ยม อืมสุดยอดเลยพี่น้อง นุ่มๆในปากเลยพี่น้องเลยแซ่บ อาหารบ้านๆง่ายๆพี่น้อง เมื่อกินอาหารง่ายๆ แซ่บๆโอ้ ถือพริกซอยเข้าไปรสจัดเลยพี่น้อง อืม โอ้ ฉ่ำๆเลยพี่น้องเลย ฉ่ำๆแซ่บๆ อืม โอ้ โอ้แตกไหม ฉ่ำๆเลยพี่น้อง อืม เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย เสือความแซ่บ โอ้ อืม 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 โอ้ อะไรเลยพี่น้องเลยแซ่บ อืม หมดจานเลยพี่น้องเลย แซ่บหลาย โอ้ อืม อืม กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยนะครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องลำลำเลือกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ